หน่อยชื่อ
กัปตันครับ
ค่าย
พัชระยิมครับ
ไฟนี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนซ้อมอยู่ที่ค่าย ซ้อมอยู่ที่ค่ายไหน
ค่ายพัชระยิม
อยู่ที่ไหนเนี่ยค่ายนี้
อยู่ที่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพพี่เองเหรอแถวไหนกรุงเทพแถวไหน อ๋ออยู่ลาดลีแล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่งอยู่นั่นตอนนี้ มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเพื่อนๆพี่ๆในค่ายเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
เก้า
เก้าขวบ สูงเท่าไหร่
ร้อยสามสิบ
น้ำหนักปล่อยๆกี่กิโล
ยี่สิบสาม
มวยสไตล์อะไรครับ
เตะครับ
อ่าวันนี้เลยต้องมาเจอกับ สิงห์น้อยเนาะไม่เคยต่อยกับเขาด้วย แล้วรู้ไหมเขามวยแบบอะไรมวยอะไร
หนึ่ง
ยังไม่ได้ดูเลยแล้วเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นต่อยกับเขา วางเกมวางแผนไงดี ก็ต่อยตามตาตาเราเนาะแล้วไปแก้ไขอาวุธเขาบนเวทีเอาเนาะล่าสุดต่อยไหนมาครับ
ต่อยที่มวยศาลาครับ
ที่
มวยศาลา
จังหวัดอะไร
ราชบุรี
เป็นไงบ้าง
ชนะ
อ๋อชนะมานั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย ช่างไหมหรือปล่อย
ช่าง
ช่างต่อยต่อยเวทกี่กิโล
ต่อยยี่สิบสาม
ยี่สิบสามวันนี้ต่อยยี่สิบสี่เนาะเมื่อกี้ขึ้นแต่ช่างแล้วเป็นไงบ้างผ่าน เรียบร้อยแล้วร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะวันนี้พร้อมเอาชนะกลับบ้านเปล่า เอาชนะกลับบ้านไหมวันนี้คุมมากี่กิโล
ยี่สิบสาม
ไม่หนึ่งโลสองโลเงี้ยคุมกี่กิโล หนึ่งโลสองโล
สอง
สองโลต่อยมวยไทยมาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วอะ
ต่อยมายี่สิบ
ยี่สิบไฟต์คนจังหวัดอะไรครับ
ราชบุรี
ลาดลีเลยอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยฝากเชียร์ด้วย
ฝากเชียร์ผมด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะอ่ะขอให้โชคดีครับ